เรตติ้งเปลี่ยน ป้อมปางบรรพ์ ยังเป็นความหวัง ช่อง 7 อยู่ไหม ถกกันสนั่นท่าดีทีเหลว ไม่ควรได้ฉายถึง 17 ตอน เรตติ้งเปลี่ยน ป้อมปางบรรพ์ อุตส่าห์เป็นความหวัง ช่อง 7 ชนลายกินรี คุณชาย มาแล้วกับเรตติ้งละครหลังข่าวล็อตวันจันทร์อังคารประจำวันจันทร์ที่ 14 พฤศจิกายน 65 ต้องบอกว่าละครแต่ละเรื่องวนอยู่แต่ในอ่างขึ้นขึ้นลงลง ด้านวิกหมอชิต ป้อมปางบรรพ์ การปรากฏตัวและการพบกันของพระนางเคมีใหม่ แบงค์อาทิตย์ มาประกบคู่กับนางเอกดาวรุ่ง ปิ่นชรินพร เรตติ้งนิ่ง 3.2 ล่าสุดได้มีเหล่าบรรดาแฟนๆละครเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากในเว็บไซต์พันทิป อาทิหัวข้อกระทู้ที่ชื่อ เพราะเหตุใดป้อมปางบรรพ์เรตติ้งไม่สมแรงอวยเท่าไหร่ที่ควร และได้บรรยายเอาไว้ว่า ตอนแรกเหมือนจะดี เรตติ้งจาก 3 ต้นๆไล่ระดับขึ้น 4 เอาไปเอามาเรตติ้งลงไปเรื่อยๆกลับ 3 ต้น ยอดออนไลน์ก็แป๊ก เว็บในช่อง 4,000 กว่า ใน Facebook ไม่ถึงหมื่น หรือว่าบทมีแต่น้ำ ทำไปให้ครบๆ 17 EP ตัวพี่สาวนางเอกก็น่ารำคาญ เล่าเรื่องปมผูกกรรมอดีตชาติก็ไม่สุดเท่าไหร่ ตัวเอกผีนายเมืองออกน้อยมาก ดีอยู่2อย่างคือ production part อดีตกับความจิ้นของพระนาง และได้มีแฟนละครของทั้ง ช่อง 7 เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างคับคั่ง อาทิ ช่วงแรกละครสนุกจริงนะ ดูจากเรตติ้งที่ขึ้นไปสูงถึง 3.9 นี่ชอบ part พีเรียดมากเพราะทำได้สนุก ส่วน part ปัจจุบันรำคาญบทพี่สาวนางเอกมาก และอีกบทหนึ่งจำชื่อไม่ได้ อีกอย่างบทละครช่วงกลาง มันแทบไม่ไปไหนเลย แต่เดี๋ยวใกล้จบคงเร่งความสนุกขึ้น ส่วนที่มีกระทู้ชมส่วนใหญ่ก็จะมีในช่วงแรกๆ หลังๆไม่ค่อยมีกระทู้ละ ตอนนี้ที่เห็นมีคนชมและอวยกันอยู่ก็น่าจะเป็นที่พระเอกหล่อพระเอกน่ารัก เคมีพระเอกนางเอกดีมากประมาณนี้ เรื่องนี้ของดีด้าพัฒนาขึ้นมาก็ตรงเรื่อง production นี่แหละ การตัดต่อก็รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้น คนเขียนบทละครไม่ใช่เจ้าประจำก็ดูแปลกใหม่บ้าง เอาดีๆด้วยพล็อตและปมของละครมันไม่ควรจะมีถึง 17 ตอนเลย อย่างน้อย 13-15 ตอนกำลังดีเลย อยากให้ช่องพิจารณาเรื่องละครตอน 17 ใหม่นะ 17 ตอนมันก็เยอะไป ถ้าเจอคนเขียนบทที่ไม่เก่ง หรือพล็อตนิยายที่ไม่เยอะ ละครก็จะมีแต่น้ำ บางช่วง และนิยายบางมาก ทำจริงเยอะถึง 17 ตอน ต่อให้คนเขียนบทดีแค่ไหนก็เอาไม่อยู่ ขยายปมทีมีแต่น้ำ เนื้อหาเน้นๆไปไม่สุด แก่นแท้คนชาติปัจจุบันที่เกี่ยวข้องในอดีตมาแก้กรรมให้เจ้ากรรมนายเวร ขยายจากนิยายเพิ่มเรื่องขโมยต่อ มีได้ แต่ไม่ใช่แก่นหลักเล่นซะเยอะ สู้โหงพราย ผีนายเมืองปลอมตัว ลำไยคู่รองขิม บุริศ เอาจริงๆบท comedy ไม่ใส่มาก็ได้กำลังลุ้นๆกันเครียดกว่า เพราะใส่มามุกแป๊ก ไม่คิดว่าพอใจ ชนะคู่แข่งแข็งๆด้วยซ้ำ บทมันดีไปอยู่แล้วไล่ระดับ 3.9 ลุ้นมีขึ้น 4 พอเนื้อหาวน เรตติ้งวนจากกลับสู่จุดเริ่มต้น เพราะเล่นใส่จำนวนตอนเยอะไป เอาจริงเนื้อหาจริง 10-12 ตอนด้วยซ้ำ ส่วนท่านผู้ชมคิดเช่นไรจะเห็นด้วยหรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันอย่างสุภาพได้ในช่องคอมเมนต์เลยค่ะ